เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาสอนวิธีการ downgrade จาก iOS 16 ไปเป็น iOS สิบห้า เหมือนเดิม เพราะว่า iOS 16 ตัว beta มีบั๊กค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ที่ผมลองใช้งานมาก็ถือว่าโอเคนะ มีลูกเล่นพวกหน้าจอ lock screen แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก่อนอัปเดตนะครับ ผมแนะนำให้สำรองข้อมูลก่อนทำไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อมูลสำคัญสำคัญ ให้เปิด iTunes ขึ้นมาต้องใช้คอมพิวเตอร์นะหรือว่าโน้ตบุ๊ก พี ซี แล้วก็เชื่อมต่อ iPhone ของเรานะครับทำการสำรองข้อมูล เพื่อป้องกันรูปภาพข้อมูลสำคัญของเราเวลาเรา restore ไม่ผ่านนะครับ ขั้นตอนแรกๆนะครับ วิธีการ downgrade นะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่าแล้วก็สไลด์ลงมาที่ทั่วไป มาลบตัวโปรไฟล์ของ beta ออกก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น beta หนึ่ง beta สองนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็น beta หนึ่ง แล้วก็ให้เราแตะเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับ การจัดการอุปกรณ์ วี พี เอ็น อ่ะ แล้วก็เข้ามาที่โปรไฟล์ iOS 16 นะครับ แล้วก็ทำการ remove นะครับ หรือลบตัวนี้ออก แล้วก็ทำการ restart เครื่องนะครับ ใครที่จะลง beta เนี่ยผมแนะนำให้เป็น beta สาม สี่ ห้า ขึ้นไปนะ มันถึงจะเสถียรประมาณนึงอ่ะ เมื่อหลังจาก restart เครื่องเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเชื่อมต่อ iPhone ของเราเข้าไปยังคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊ก พี ซี ของเรา แล้วก็ทำการเปิดอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ต้องเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย มันจะเป็นการ restore นะครับ หรือว่าการอัปเดตแบบข้อมูลไม่หายนะครับผม แล้วก็ให้เราไปทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรม 3utools ขึ้นมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ ก็ติดตั้งเหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับ หน้านี้นะครับ การเชื่อมต่อมันก็จะบอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็มาที่ Smart Flash หัวข้อ Smart Flash ด้านบน มันจะมี iOS ให้เราดาวน์โหลดนะครับ iOS สิบห้าจุดห้า ล่าสุด หรือ iOS สิบห้าจุดหก ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคนที่เข้ามาดูที่หลังนะครับ แล้วก็ให้เราทำการดาวน์โหลดมุมขวาตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นมาหรือว่าเราอยากจะโหลดตัวไฟล์ iOS แบบรวดเร็วนะครับผมแนะนำให้เข้ามาที่ Google แล้วก็ search พิมพ์คำว่า ipsw นะครับ ipsw download นะครับผม แล้วก็มันจะมี iPhone iPad ให้เราเลือกดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์หรือว่าระบบ iOS ตัว iOS แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับผม ซึ่งเซิร์ฟนี้มันจะโหลดไวมากนะครับ ปกติแล้วผมก็จะโหลดผ่านเซิร์ฟนี้แทนนะครับ หรือใครอยากโหลดผ่าน สาม YouTube ก็ได้นะครับผม สมมุติว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ หรือโหลดภายนอกมานะครับผม ก็ให้นำเข้ามานะครับ ถ้ามันโหลดเสร็จแล้วอ่ะมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดแล้วก็แฟลชได้เลยนะครับ คือตรงนี้มันจะขึ้นให้เราแฟลชได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราโหลดมาภายนอกนะครับ ก็ให้เลือกเฟิร์ม เลือกเฟิร์มแวร์ในเครื่องนะครับ แล้วก็นำเข้า ให้เรากดคำว่านำเข้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราโหลดผ่านโปรแกรมเนี้ย มันก็จะมีให้เราแฟลชได้เลยนะครับ มันจะมันจะบอกว่าดาวน์โหลดเสร็จอะไรประมาณนี้ ให้เราติ๊กคำว่าเก็บข้อมูลผู้ใช้ไว้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากดติดตั้งทันทีนะครับผม ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็กดติดตั้งนะครับผม แค่นี้เลย แล้วก็รอจน กระบวนการทำงานราวๆประมาณ สิบ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะทำการลงเฟิร์มแวร์หรือว่าระบบ iOS ปกติเหมือนเรา restore เครื่องนะครับผม ก็เป็นวิธีการแฟลชหรืออัปเดตนะครับ downgrade แบบข้อมูลไม่หายนะครับ ผ่านโปรแกรม สาม ยูทู ไม่ต้องใช้โปรแกรม iTunes หรือว่าใช้โปรแกรม iTunes ก็ได้นะครับ ใครที่ถนัด iTunes ซึ่ง iTunes ก็ทำง่ายๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเร่ง speed คลิปไปให้มันไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสงสัยยังไงก็สอบถามได้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือมีปัญหายังไง ผมแนะนำให้สำรองข้อมูลก่อนที่จะทำนะทุกคนนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมี restore ไม่ผ่านนะครับ ผมเคยเป็นหลายครั้งแล้วข้อมูลหายเลยอ่ะก็มีนะครับ คือมันค้างมันนู่นนี่นั่นมีปัญหาเรื่องสายชาร์จอะไรต่างๆเงี้ย แล้วมันรีไม่ผ่านเงี้ย เราต้องไป ดี เอฟ ยู Mode แทนแบบล้างเครื่องทั้งหมดเลยเงี้ย ข้อมูลเราก็จะหายนะครับผม ก็คือสำคัญก็คือ backup ข้อมูลรูปภาพไว้ในเครื่องให้ดีนะครับ ก่อนทำเลยอะโอเคนะครับผมจากนั้นก็เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รอให้มันติดตั้งข้อมูลหรือว่าเฟิร์มแวร์ให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ถอดสายชาร์จออกปกติเลย แค่นี้เราก็กลับมาใช้ iOS สิบห้าจุดห้า หรือ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าตัวเต็มนะครับ ใช้งานได้ปกติ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ